สวัสดีครับวันนี้พบกับ Poster Channel นะครับในช่วงรีวิวก่อนส่งมอบนะครับนี่วันนี้เราจะพาคุณมาเฟี้ยวครับผมจะมาส่งมอบเจ้าคันนี้ครับ เป็น มิตซูบิชิ Triton นะครับเป็นตัวเฟี้ยว เป็นตัวเตี้ยนะครับคือตัวนี้จะเป็นตัว Limited นะครับ Edition หน้าจะดำหลังคาจะดำนะครับ ตัวนี้ก็มีการอัปเดตนะครับเป็นชุดสเกิร์ตนะครับมาเดี๋ยวผมจะรีวิวรอบคันให้ดูนะว่ามีอะไรบ้างนะครับไปเลย นะครับเรามาเริ่มกันที่ด้านหน้าครับด้านหน้าตามเดิมครับ เป็น ดีไซน์นะครับโฉมปัจจุบัน Advanced Dynamic นะครับดีไซน์คอนเซปต์แต่ตัวนี้ กระจังหน้าด้านหน้านะครับจะมีการพ่นสีข้างหน้าเป็นสีดำนะครับ ซึ่งสีดำเนี่ยมันก็จะเป็น กระจังหน้าสีเดียวกับตัวรุ่นพี่นะครับอย่างตัว Athlete แต่ตัวนั้นอาจจะเป็นตัวท็อปล้านกว่านะครับ นี่ แล้วก็ตัดเส้นใต้ไฟหน้านะครับนี่เส้น Dynamic Shield ตรงนี้ อ่าตัดโครเมียมนะครับแล้วก็ชายกันชนด้านล่าง สีดำนะครับดุๆเลยครับ รถคันนี้เป็นสีขาวนะครับ จะบอกเลยว่าตัวนี้นะจะเป็นตัวท็อปสุดและของลายผลิตในตัวแคปนะครับ ซึ่งตัวนี้ราคาอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ก็จะมีทั้งหมดนะครับ สามสีด้วยกัน นะครับก็จะมีสีขาว สี ดำนะครับแล้วก็สีส้มก็มีนะ อ่าสีส้มก็คือสีจะเหมือน Athlete เลยนะครับ แล้วก็ถัดมาด้านล่างตรงนี้นะครับล้ออ่า ล้อตรงนี้จะเป็นขอบสิบหกใช้ยางนะครับสองห้าห้า ทับหกห้า อาร์ สิบหก นะครับ แต่ถามว่า ถ้าเกิดคุณลูกค้าต้องการแบบไป modify ล้อแม็กเพิ่มเนี่ยก็สามารถทำได้นะ ใส่สอบขอบสิบแปดอะไรได้หมดเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น fitment โดยรวมนะครับ ซึ่งเจ้าคันนี้ มีการติดตั้งสเกิร์ตนะครับมาเดี๋ยวผมให้ดูฝั่งนี้ดีกว่า ฝั่งนี้ไฟมืด นี่ ด้านข้างครับล้อแม็กขอบสิบหก นะครับ ตัวนี้ติดตั้งตัวสเกิร์ตด้านข้างนะครับ ลายแดงริมแดงนี่นะครับ เป็นตัว sporty นะครับ ก็เป็นชุดแต่งตรงรุ่นนะครับก็คือสามารถติดตั้งได้ที่ศูนย์เลยครับ ใส่แล้วมันก็จะดูสปอร์ตขึ้นนะครับ คือโดยเดิมอ่ะมันไม่มีอะไรเลยนะครับเป็นขอบประตูด้านล่างเฉยๆ นะครับใส่แล้วก็จะดูนะครับเฟี้ยวขึ้นครับ ล้อหลังก็จะเป็นสีดำนะครับส่วน กระจกด้านข้างกับที่จับประตูเนี่ย เดิมแล้วนะเดิมมันจะเป็นสีโครเมียมนะครับแต่อันนี้คือจะเป็นสีดำนะครับแล้วก็กระจกด้านข้างสีดำตัวนี้ก็จะมีติดคิ้วกันสาดให้นะครับ ด้านบนหลังคา ไม่ได้แรปนะครับ เป็นพ่นสีดำจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับ เป็น two-tone ครับสีขาวตัดดำ ใส่ liner ให้ครับ นี่ครับ ส่วนด้านหลังนี่ ชายกันชนด้านหลังอะปกติแล้วมันจะเป็นสีออกเงินเงินนะครับ แต่ว่ารุ่น Limited เนี่ยจะเป็นสีดำ นะครับ พร้อมกับโลโก้ Triton แล้วก็ ที่จะเปิดฝาท้ายนะครับ สีดำปกติจะเป็นสีโครเมียมนะฮะรุ่นทั่วไป พร้อมกับโลโก้คำว่า Limited Edition นะครับ รุ่นอื่นไม่มีนะ มีเฉพาะตัว Limited Edition เท่านั้นนะครับ นี่ล้อแม็กครับ ซึ่งตอนนี้ทางผมอ่ะมี รับทำล้อแม็กแต่งซิ่งให้ด้วยนะ นะครับ ก็คือใส่ล้อแม็ก โหลดเตี้ย หรือว่าอยากใส่ท่อสูตรอย่างเงี้ยใส่ให้นะครับ ส่วน ด้านในนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ เป็นเบาะผ้า นะครับ ภายในเดิมๆนะครับ แต่ถ้าเกิดอยากจะอัปเดตเนี่ยติดต่อได้เลยนะครับ ส่วนคันนี้ราคาอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดสนใจยังไงนะครับ ติดต่อโปสเตอร์ได้เลยครับผม ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด แปด สอง ศูนย์ สี่ ครับ สวัสดีครับ